สวัสดีค่ะทุกคนสบายดีกันนะคะค่ะวันนี้ปุ่นเสนอเมนูยำง่ายๆค่ะยำเอ็นวัวกับน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะค่ะไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะเอ็นวัวค่ะปุ่นซื้อแบบที่ต้มสำเร็จมาแล้วนะคะ ใบสะระแหน่ขึ้นฉ่ายต้นหอมตะไคร้ พริกขี้หนูสวนส้มนาวรากผักชีหอมแดงกระเทียม ค่ะ น้ำยำนะคะเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะกระเทียม รากผักชีพริกขี้หนูสวน ใบสะระแหน่ค่ะ ไปตำนะคะ ปุ่นไม่ใส่เกลือค่ะเพราะว่าถ้าเอาไปยำเนี่ยจะเค็มเกินไปค่ะ ค่ะใส่น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำปลา น่ากินมากเลยยำกันนะคะ ใส่เอ็นลงไปค่ะ น้ำยำค่ะ ตะไคร้ค่ะ หอมแดงหอมแดงซอยนะคะ พริกขี้หนูนิดนึงค่ะ ขึ้นฉ่ายค่ะ ใบสะระแหน่ เสร็จแล้วเราก็โรยด้วยต้นหอมนิดนึงนะคะ เม็ดมะม่วงค่ะ นี่เป็นหมูแผ่นอบกรอบนะคะ หมูแผ่นกับเม็ดม่วงจะเพิ่มความอร่อยให้ยำค่ะ ตอนเคี้ยวเนี่ยจะมี texture แบบกรอบค่ะ ค่ะโรยหน้ากับเม็ดม่วงแล้วก็หมูทอดอบกรอบนะคะ จะเพิ่มรสชาติให้ยำอร่อยขึ้นเยอะมากเลยค่ะ หรือถ้าเพิ่นจะใช้ถั่วทอดก็ได้นะคะ ถั่วทอดที่เข้ามาทอดกับแป้งเป็นแผ่นกลมๆบางๆอะค่ะ กรอบๆมันๆอร่อยดีเหมือนกันค่ะ วันนี้ปุลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในเมนูต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ